สวัสดีครับ บรรยากาศตอนแลงพี่น้อง คิดว่าซะว่าอยู่นิวยอร์ก นั่งตากแดด ย่างหมู เนี่ย ย่างหมู ไฟแรงๆ ช็อตๆ โอ้โห สีสัน ชุบ เนี่ย ตะวันโลด แดด ดูสิ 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 จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วแซ่บๆ นี่คืออีกหนึ่งเมนูนะครับ ของดีจากโลตัส หมึก มาลวก มาลวกใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดดับคาว แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด คุณภรรยาเป็นคนตำ จัดไปตามสูตรพี่น้อง ต้องแบบนี้ เผ็ดอะไร จัดไป